ไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าคนกรุงอ่วมนะคุณนลินทร์รวมถึงในพื้นที่อื่นๆด้วยค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากในช่วงนี้ฝนถล่มหนักหลายพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะอิทธิพลจากพายุไซโคลนโมราที่เคลื่อนขึ้นฝั่งบังกลาเทศและเมียนมาในวันนี้ค่ะ ก็ทำให้ประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากพายุไซโคลนโมรา ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนแล้วนะคะ ให้ทุกภาคต้องเตรียมรับมือกับฝนระลอกใหม่วันนี้พายุไซโคลนโมราพัดถล่มที่หมู่เกาะเซนมาตินและเท็กซ์นาฟพื้นที่ชายฝั่งของเมืองคอกบาซ่า ความเร็วลมมากถึง 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยเฉพาะในพื้นที่ชายฝั่งค่ะ ตอนนี้เกิดน้ำท่วมสูง 2 เมตร ทางการได้สั่งอพยพประชาชนในเมืองคอกบาซาแล้ว 200,000 คน รวมถึงที่เมืองจิตตะกองอีกราว 150,000 คนนะคะ หมู่เกาะแห่งนี้ค่ะอยู่ห่างจากชายฝั่งเมียนมาเพียงไม่กี่กิโลเมตร นี่ก็คือสภาพที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
จะเห็นว่าน้ำท่วมขังเนี่ยหลายจุดไม่แพ้กับกรุงเทพมหานครเลย
ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็รายงานว่าอิทธิพลจากพายุไซโคลนโมราก็ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักในทุกภาคของประเทศค่ะดังนั้นก็ขอให้ประชาชนระวังที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ขณะที่ทางฝั่งของทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณนี้เดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กในทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งค่ะในส่วนของกรมชลประทานนะคะก็มีรายงานเหมือนกันค่ะบอกว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยารวมไปถึงแม่น้ำสายหลักอื่นๆระดับน้ำยังต่ำกว่าตลิ่ง สามารถที่จะรองรับปริมาณน้ำได้อีกมากนะคะแต่ว่ากรมชลประทานก็มีการเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำในทุกพื้นที่โครงการของชลประทานทั่วประเทศไม่ว่าจะติดตั้งเครื่องสูบน้ำในจุดเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมการเร่งระบายน้ำในพื้นที่น้ำท่วมขังรวมไปถึงการติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในแต่ละพื้นที่อย่างใกล้ชิดค่ะ
และฝนที่ตกหนักลงมานี่นะคะ ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุหลายจุดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อย่างวันนี้จุดหลักๆเลยที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมสภาพของรถแท็กซี่คันหนึ่งที่กำลังวิ่งฝ่าสายฝนนะคะ รถแท็กซี่โตโยต้าอัลติสสีชมพูค่ะ ไปชนกับเหล็กกั้นที่เปิดปิดสะพานกรุงเทพบนถนนพระราม 3มุ่งหน้าฝั่งธนบุรีดูสภาพกระจกนะคะ
ค่ะ
ก็ถูกเหล็กกั้นเนี่ยแหละค่ะทะลุเข้าไปแล้วก็ทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บทะลุจากกระจกด้านหน้าออกไปยังกระจกด้านหลังนะคะทำให้คุณพรหมาขันขวาอายุ 67 ปีเป็นโชเฟอร์รถแท็กซี่คันนี้ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกและหมดสติไปเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันปฐมพยาบาลก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลจากการสอบสวนตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบทค่ะซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบควบคุมเครื่องปิดกั้นรถบนสะพานกรุงเทพก็ได้รับการประสานงานมาจากเจ้าหน้าที่กรมอู่ทหารเรือบอกว่าวันนี้ช่วง
ค่ะ
9 โมงจะมีเรือหลวงสุรินทร์ผ่านเข้ามา มีจุดหมายไปยังกรมอู่ทหารเรือย่านพรานนกค่ะ ปรากฏว่าเวลาประมาณ 8:40 น.นะคะเหลือเวลาอีกประมาณ 20 นาทีจะถึง 9 โมงก็จะถึงเวลานัดหมายมีข้อมูลว่าเรือหลวงสุรินทร์ผ่านมาถึงสะพานภูมิพลแล้วเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก็เตรียมที่จะอำนวยการจราจรให้ในช่วงที่จะนำที่กั้นปิดกั้นรถบนสะพานกรุงเทพเพื่อจะยกสะพานเปิดให้เรือแล่นผ่านมุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางแต่สุดท้ายแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณนลินทร์
ค่ะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบทผู้ควบคุมระบบไฟฟ้าสั่งการเครื่องกั้นกลับไปไขกุญแจเปิดเครื่องกั้นออกมาก่อนโดยที่ยังไม่ได้มีการประสานกันเลยหรือรับคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยทำให้เหล็กเครื่องกั้นก็กระเด้งออกมาถูกกระจกรถแท็กซี่เป็นเหตุทำให้โชเฟอร์คนนี้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยแหละค่ะหลังจากเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่คนนี้ก็หายตัวไปตำรวจเขาก็ต้องเร่งติดตามตัวมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ
โอ้ถือว่าเคราะห์ดีมากนะคะที่ไม่ถึงแก่ชีวิตเพราะว่าดูจากสภาพรถแล้วก็เหล็กแล้วเนี่ยน่าจะเจ็บไม่น้อยเลยฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณผู้ชมที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงที่ฝนตกหนักด้วยต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงค่ะ
ค่ะ